สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas นะครับ วันนี้เราอยู่กับสรุป Windows 11 Insider Preview Build สองห้าสองสองเจ็ด นะครับสำหรับ Build นี้นะครับก็ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider ได้ทำการ Update กันผ่านทาง Windows Update เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยก่อนที่จะเข้า Build นี้นะครับ ทาง Microsoft เนี่ยก็ได้มีการปล่อย Update ให้กับ Photo App นะครับ เพื่อรองรับตัวของ iCloud Photo Library นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับแอป Photo ได้ทำการ Update เป็นเวอร์ชัน สองศูนย์สองสองจุดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งทำการปล่อย Update ให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel โดยการ Update ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ Microsoft ได้ทำการปล่อยเพิ่ม iCloud Photo Library ลงแอป Photo ในงาน Microsoft Event ที่ผ่านมา โดยตัวแอป Photo ที่ได้ทำการเพิ่ม iCloud Photo Library ขึ้นมาในครั้งนี้จำเป็นต้องทำการติดตั้งตัวของแอป iCloud for Windows ก่อนและทำการ Sign in ด้วย Apple ไอ ดี ของเราจึงจะสามารถใช้งานตัวของ iCloud Photo Library ตัวนี้ได้ แล้วก็รูปภาพที่อยู่บน iCloud Photo Library ทั้งหมดจะมีไอคอน Photo กำกับอยู่ทางซ้ายมุมบนของรูปภาพด้วยนะครับ โดย Microsoft นะครับก็ได้ประกาศว่าทาง Apple นะครับจะมีการปล่อยตัวของแอปพลิเคชัน Apple Music แล้วก็แอปพลิเคชัน Apple ที วี ให้กับ Windows สิบเอ็ด ในปีหน้าด้วยนะครับ และพร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้ทำการปล่อยตัวของแอปพลิเคชัน Apple Music ให้กับตัวของ Xbox ไปแล้วด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Update เกี่ยวกับ Windows Subsystem for Android ในเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้เนี่ยได้มีการ Update Windows Subsystem for Android เป็นเวอร์ชัน สองสองศูนย์เก้าจุดสี่ศูนย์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 จุดสองหกจุดศูนย์ ให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel แล้วก็ Beta Channel นะครับ โดยการ Update ครั้งนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของ Security กล้อง แล้วก็ Performance ของการใช้งานนะครับ แล้วก็มีการ Update ตัวของ Chromium Web View เป็นเวอร์ชัน หนึ่งศูนย์ห้า ด้วยนะครับ เอาล่ะ เราเข้าไปสู่ Windows 11 Insider Preview Build สองห้าสองสองเจ็ด กันเลยนะครับสำหรับ Build นี้เนี่ยได้ทำการปล่อย ไอ เอส โอ ให้ได้ทำการ Download กันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ได้มีการปรับปรุงตัวของ Start Menu เล็กน้อยนะครับ ให้มีป้ายแจ้งเตือนตรง User Profile ของเราที่จะแสดงขึ้นมาเมื่อมีการแจ้งเตือนนะครับ ต่อไปนะครับมีการปรับปรุงตัวของ Widget นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำการทดลองตำแหน่งการวาง Header พร้อมกับไอคอนใหม่สำหรับ Widget Board โดยจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือ Header อยู่ข้างบน แล้วก็ Header อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ การรองรับการใช้ Clipboard History สำหรับช่อง Password ที่ได้ปล่อยไปใน Build สองห้าสองศูนย์หก ในตอนนี้นะครับ ได้ทำการปล่อยให้กับ Windows Insider ใน Dev Channel ทุกท่านได้ใช้งานกันแล้วนะครับ และในตอนนี้นะครับ มีการเปลี่ยนให้เราสามารถร่วมส่ง Voice Clip ให้กับทาง Microsoft อีกครั้งหนึ่ง แม้ Speech Recognition บนเครื่องของเราจะถูกใช้งานอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ในตอนนี้เนี่ยได้มีการปล่อยการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวของ Voice Typing Settings Automatic Punctuation และ Voice Typing Launcher ให้ซิงค์ระหว่างอุปกรณ์ที่ Sign in ด้วย Microsoft Account เดียวกันนะครับ โดยเราสามารถเปิดฟีเจอร์นี้ได้ในตัวของหน้า Windows Backup ในหัวข้อ Accounts ใน Application Settings นะครับ โดยตัวของปุ่มนี้นะครับจะอยู่ในหัวข้อ Remember My Preferences แล้วก็ให้ติ๊กตัวช่อง Accessibility นะครับ เพื่อทำการเปิดใช้งานตัวของ Option นี้นะครับ โดยตัวของ Option นี้นะครับ ในขณะนี้เนี่ยใช้งานได้เฉพาะตัวของ Microsoft Account ในส่วนของ เอ เอ ดี จะรองรับในภายหลังนะครับ ต่อไปนะครับได้มีการปรับปรุงหน้าอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi Properties ใน Application Settings ให้ทำการโชว์ข้อมูล Gateway ในส่วนของ Network Detail Summaries นะครับ ต่อไปนะครับจะมี Dialog ใหม่ที่ทำการเตือนผู้ใช้งานเกี่ยวกับข้อมูลที่อาจสูญหายไปถ้าเกิดเราเลือกที่จะเปลี่ยน Partition Style ของ Storage Drive ต่อไปนะครับมีการ Update ให้กับตัวของ Microsoft Store ใหม่นะครับ โดยทำการ Update ให้กับ Windows Insider ทุก Channel นะครับ ที่ใช้งานอยู่บน Microsoft Store เวอร์ชันสองสองสองศูนย์เก้า นะครับ โดยการ Update ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มตัวของ Pop-up Trailer สำหรับเกมส์แล้วก็ภาพยนตร์นะครับ โดยตัวอย่างการ Pop-up ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเราเอาเมาส์ไปวางอยู่เหนือไอคอนนะครับ ก็จะมีการ Pop-up เป็นวิดีโอตัวอย่างเกมนะครับ หรือรูปภาพตัวอย่างเกมนั้นขึ้นมาให้เรารับชมกันนะครับรวมถึงภาพยนตร์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุงในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Update Management ตัวของ Update Management เนี่ยก็คือตัวที่เอาไว้จัดการตัวของ Windows Update นะครับ เพื่อตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับ Automatic Update แล้วก็ Restart สำหรับ Feature Update นะครับ โดยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเพิ่มเติมบางอย่างขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Deadline Calculation นะครับสำหรับ Quality และ Feature Update ในตอนนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนนะครับให้อิงตามเวลาที่เครื่องของเรานะครับสแกนเจอ Update ตัวนั้น จากที่ก่อนหน้านี้ตัว Deadline จะอิงตามเวลาที่ Update ตัวนั้นถูกปล่อยสำหรับ Quality Update และวันที่จำเป็นต้อง Restart สำหรับ Feature Update นะครับ ต่อไปนะครับมีการแยกตัวของ Specify Deadlines for Automatic Updates and Restarts โดยจะแยก Quality Update และ Feature Update ออกจากกันเป็น Group Policy Setting อันใหม่นะครับ โดยตัวของ Option ในส่วนของ Group Policy Settings เนี่ย จะเหมือนกันทั้ง Quality Update และก็ Feature Update เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่ม Setting ตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวของ Don't Auto Restart Until End of Grace Period Option นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็มีการลดผลกระทบสำหรับตัวของการเปลี่ยนแปลงการคำนวณ Deadline โดยมีการเปลี่ยนแปลงค่าเริ่มต้นสำหรับ Feature Update เป็นดังนี้ ตัวของ Configure Deadline for Feature Updates เป็น สอง จากก่อนหน้านี้เป็น เจ็ด ตัวของ Configure Deadline Grace Period for Feature Update เป็น เจ็ด จากก่อนหน้านี้คือ สอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป Windows สิบเอ็ด Insider Preview Build สองห้าสองสองเจ็ด นะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากพูดคุยกับเราหรืออยากเสนอความคิดเห็นอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย พบกับ ITBetas ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ